ครับ สวัสดีครับ ถัดจากคลิปที่แล้วเนาะ คลิปที่แล้ว เราก็โปรแกรมช่องไปแล้วนะครับ คลิปนี้ก็มาเจอเหมือนเดิมครับร้าน BoboRadioShop นะครับ วันนี้เราก็จะมา อัพ Firmware นะครับ อัพ Firmware เนาะ อัพ Firmware ตัวนี้นะครับ UV-K5(8 นะครับ ก่อนอื่นเลยก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจเหมือนเดิมนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ สายโปรแกรมตัวนี้ เหมือนเดิมสำหรับท่านใดที่สั่งซื้อกับร้านไปก็จะมีไฟล์มีอะไรให้ครบนะครับ พร้อมใช้งานแค่ทำตามคลิปก็ใช้ได้เลยนะครับ ก่อนที่เราจะอัพซอฟต์แวร์อัพ Firmware นะครับ วิธีการคือเรากดปุ่ม พี ที ที นะครับ กดปุ่ม พี ที ที แล้วก็ค่อยเปิดเครื่องนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ จะขึ้นแบบนี้นะครับ คือถ้ามีไฟฉายแบบนี้คือเราพร้อมที่จะอัพ Firmware แล้วนะครับ แล้วก็เสียบสาย แล้วก็ไปที่คอมพิวเตอร์กันเลยนะครับ ต่อไปกันเลยนะครับ เราก็มาดูที่คอมพิวเตอร์กันต่อนะครับ คอมพิวเตอร์เนาะ ให้ดูอีกครั้งนะครับ ก็เป็น Windows สิบเอ็ด Pro นะครับ นี่นะครับ เพื่อยืนยันว่าใช้ได้นะ นี่นะครับ Windows สิบเอ็ด Pro นะครับ แล้วก็ทำเหมือนเดิมครับ ติดตั้งตัวนี้ไปนะครับ ก็จะมีโปรแกรมให้ในนี้เลยนะครับ เป็นตัวอัปเดตนะครับ เราก็กดติดตั้งตัวนี้นะครับ ด้านบนสุดนะครับ กด Yes ครับ แล้วก็กด Next ครับ แล้วก็กด Agree ครับ คือยอมรับนะครับ นี่ครับ ตัวตำแหน่งไฟล์ก็จะดู Portable นี่นะครับ ตรงนี้เลย ต้องจำด้วยนะครับ ได C โปรแกรมไฟล์นะครับ แล้วก็กด next ไปครับ นี่ครับ เรียบร้อย ทีนี้เราก็มาดูโปรแกรมกันนะครับ นี่ครับ ก็จะมาอยู่ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ จะอยู่ตรงนี้เลย แล้วก็เปิดขึ้นมาไว้ครับ เดี๋ยวนะครับ ลืม เอาสายเข้าก่อนเนาะ เสียบสายเข้าไปนะครับ เสียบสายเสร็จปุ๊บ ก็จะ แล้วก็มาเช็คพอร์ตกันก่อนนะครับ เช็คพอร์ตกันก่อน เช็คพอร์ต เข้ามาที่จัดการนะครับ จัดการ แล้วก็ตัวจัดการอุปกรณ์นะครับ บางท่านอาจจะเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ก็ทำตามคล้ายๆกันครับผมนี่นะครับ เราก็ยังอยู่ที่คอมแปดนะครับ คือลงลง driver เรียบร้อยแล้วเนาะ มันก็จะขึ้นนะครับ ถ้าถ้ายังไม่ขึ้นก็คือต้องลง driver จนกว่า จะขึ้นนะครับ ซึ่งไฟล์ก็จะมีให้ใน ในไฟล์ก็จะมีให้ครบนะครับ ทีนี้เราก็มาตรงนี้ต่อครับ รอสักครู่นะครับ รอโปรแกรมเปิดสักครู่ นี่นะครับ กด Yes ครับ นี่ครับ ก็ขึ้นมาแล้วนะครับ เราก็เลือกคอมแปดนะครับ แล้วก็กด Connect นะครับ ถ้าเป็นคอมที่อยู่อย่างอื่นก็ใช้ใช้ตามแต่ละคนนะครับ คอมอยู่คอมไหนก็ใช้คอมนั้นนะครับ กด Connect ครับ นี่ครับ คือ Connect เรียบร้อยแล้ว ทีนี้ต่อไปเราก็มาเสียบใส่วิทยุนะครับ ก็แกะเลยนะครับ แล้วก็นำสายมาเสียบตรงนี้นะครับ เสียบเข้าไป แน่นๆนะครับ ถ้าไม่แน่นบางทีก็จะไม่ได้นะ นี่นะครับ เสียบเรียบร้อยแล้ว โฟกัสกล้องนิดนึง โอเคครับ ทีนี้เราก็มากดจุดสามจุดตัวนี้นะครับ จุดสามจุดนะครับ กดจุดสามจุดแล้วก็มาเลือก เค ห้า วี สี่ จุดศูนย์ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นี่นะครับ น่าจะเป็นเวอร์ชันล่าสุดนะครับ ที่หาได้นะครับ กดคือในไฟล์ก็จะมีอยู่แล้วนะครับ ก็ใช้ได้เลย ทีนี้ก็กดอัปเดตครับ ก็รอนะครับ ก็จะมีไฟกระพริบเห็นไหมครับ นี่นะครับ ไฟกระพริบแบบนี้ หน้าจอคอมก็จะเป็นแบบนั้นนะครับ ก็รอสักเล็กน้อยนะครับ นี่คือกำลังอัปเดต Firmware นะครับ เป็นตัวน่าจะล่าสุดหรือเปล่านะครับ ตอนนี้นะครับ ก็จะกระพริบแบบนี้เลย นี่ครับ ตอนนี้คือเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้คือเสร็จแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวเรามาดูรีวิวกันต่อนะครับ ทีนี้ก็อัพเสร็จแล้วนะครับ อัพเสร็จแล้ว มาดูกันนะครับ Firmware ที่ฮิตกันนะครับ
Welcome. Frequency mode.
นี่นะครับตัวนี้ก็จะมีแบตโชว์นะครับ แล้วก็เวลาอันนี้ก็จะเดี๋ยวผมลดเสียงลงก่อนนี่นะครับ เวลารับเห็นไหมครับ ก็จะมี S meter โชว์แบบนี้นะครับ ประมาณนี้เลย เดี๋ยวเวอร์ชั่นที่ผมลงไปจะเป็นเวอร์ชั่นล่าสุดนะครับ ถ้าท่านใดที่ซื้อสายโปรแกรมกับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้ด้วยนะครับ มีไฟล์ให้ด้วยนะครับ เป็นเวอร์ชันนี้เลย นี่นะครับ แล้วก็ดูเวลาส่งนะครับ ผมเอาเสียงใกล้ๆครับ นี่นะครับ เวลาส่งนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ นี่นะครับ แล้วดูเวลารับนะครับ ก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ มี S meter ให้ด้วยนะครับ นี่ครับ ประมาณนี้เลยสำหรับท่านใดที่สนใจสายโปรแกรม UV-K ห้า วงเล็บแปด หรือว่ารุ่นอื่นๆนะครับ สอบถามได้นะครับ ที่ ไลน์ แอท BoboRadioShop เหมือนเดิมนะครับ ก่อนจากกันไปวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ นี่ครับ Firmware ตัวนี้ สวัสดีนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับผม